สี่ร้อยยี่สิบ ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน โยคาวจรบุคคลเจริญมัคคปฏิปทาเพื่อเข้าถึงอรูปภพ เพราะก้าวล่วงวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวง จึงบรรลุจตุตถฌานอันสหรคตด้วยอากินจัญญายตนะสัญญา ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์ได้ ละถึงอยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะมีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นกุศล โยคาวจรบุคคลเพราะก้าวล่วงวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวง จึงบรรลุจตุตถฌานอันสหรคตด้วยอากินจัญญายตนะสัญญา ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์ได้ ละถึงอันเป็นวิบาก เพราะอรูปาวจรกุศลกรรมอันได้ทำไว้แล้วได้สั่งสมไว้แล้วนั่นแล อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอัพยากฤต